คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่แม่ของเจ้าของเรื่อง ให้เพื่อนของตัวเองที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัดมาค้างที่บ้าน โดยเรื่องราวประหลาดมันเริ่มขึ้นในคืนที่แม่ของเพื่อน มาค้างคืนที่บ้านตั้งแต่คืนแรก แล้วหลังจากนั้นคนภายในบ้านก็เห็นสิ่งแปลกๆอยู่เรื่อยมา จนนับถึงปัจจุบันเจ้าของเรื่องก็ยังคงหาคำตอบที่แน่ชัดไม่ได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร กับเรื่องที่มีชื่อว่า เรื่องผีที่ไม่เคยเล่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับเรื่องราวหลอนๆของคุณข้าว ซึ่งเธอได้ส่งเรื่องราวดังกล่าวเข้ามาทางเพจ เฟซบุ๊ก เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวที่คุณข้าวส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแม่ของเธอเอง และทุกครั้งที่คุณข้าวอยากจะเล่าเรื่องนี้เมื่อไหร่ มันก็มักจะมีอุปสรรคปัญหาที่คอยทำให้เธอไม่ได้เล่าออกมาตลอด จนกระทั่งได้ไปขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอจึงกล้าที่จะนำประสบการณ์ดังกล่าว มาแชร์ให้เพื่อนๆชาวเล่าไปหลอนไปได้รับฟังกัน และในที่นี้ผมต้องขอให้ทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในตอนที่คุณแม่ อนุญาตให้เพื่อนของท่านมานอนที่บ้าน แถมบ้านหลังดังกล่าวที่เกิดเหตุภายในเรื่องเนี่ย ยังเป็นบ้านที่คุณข้าวอาศัยมาจนถึงปัจจุบันอีกด้วย คุณข้าวบอกว่าในวันที่เพื่อนของแม่มาหาที่บ้าน เขาจะมาด้วยกันทั้งหมดสองคน คือจะมีป้าพรกับป้าน้อย ที่เดินทางมาหาคุณแม่จากต่างพื้นที่ และกว่าที่ป้าทั้งสองคนจะเดินทางมาถึง เวลามันก็ล่วงเข้าสู่ช่วงกลางดึกเสียแล้ว และสาเหตุที่ป้าทั้งสองคนมาค้างที่บ้านของเธอ เนื่องจากว่าแกจำเป็นต้องเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง แล้วมันเป็นทางผ่านบ้านของคุณข้าวพอดี ทางป้าทั้งสองคนจึงมารบกวนคุณแม่ที่เป็นเพื่อน เพื่อขอค้างคืนอยู่ที่บ้านสักคืนหนึ่ง ในคืนนั้นหลังจากทุกคนเข้านอน คุณแม่ท่านก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆโดยเสียงที่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของใครสักคน ที่เดินลากเท้าโดยสวมรองเท้าแตะสำหรับใช้ในบ้าน แล้วมันก็ดังอยู่อย่างนั้นในบ้านเกือบตลอดทั้งคืน แต่ตัวคุณแม่ก็คิดว่าคงจะเป็นป้าพรหรือไม่ก็ป้าน้อยที่อาจจะลงมาข้างล่างในตอนกลางดึกเพื่อจัดเตรียมกระเป๋าสัมภาระไว้สำหรับเดินทางในวันรุ่งขึ้น ในเช้าของวันต่อมาคุณแม่ก็เอ่ยปากถามกับเพื่อนๆว่าเมื่อคืนพรกับน้อยได้ลงมาจัดกระเป๋ากันหรือเปล่าเพราะฉันได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างล่างกันทั้งคืนเลย ซึ่งเพื่อนคุณแม่ทั้งสองคนก็ปฏิเสธนะครับและบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่มาถึงด้วยความเกรงใจก็เลยรีบไปอาบน้ำเข้านอนและไม่อยากทำอะไรเสียงดังเป็นการรบกวนคนภายในบ้าน พอได้ยินคำตอบของเพื่อนคุณแม่ก็สงสัยนะครับว่าเมื่อคืนเสียงรองเท้าแตะที่ได้ยินมันเป็นเสียงของใครกันเพราะแม่เองก็ค่อนข้างมั่นใจว่าท่านไม่ได้หูแว่ว คุณแม่จึงนำเรื่องดังกล่าวไปเล่าให้คุณข้าวฟังและแม้ว่าแม่จะเป็นคนที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แปลกๆจนเต็มหิ้งแต่ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นในบ้านเลยแม้แต่ครั้งเดียว ในตอนนั้นคุณข้าวเธอก็โทรไปเมาส์กับเพื่อนนะครับถึงเรื่องที่คุณแม่นำมาเล่าให้ฟัง ก่อนที่เพื่อนจะพูดติดตลกกลับมาว่ามีอะไรบางอย่างตามเพื่อนของแม่เธอมาหรือเปล่า ซึ่งคำพูดติดตลกดังกล่าวของเพื่อนมันก็ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของคุณข้าวดีขึ้นเลยสักนิด แต่เธอกลับเอาคำพูดของเพื่อนมาคิดต่อว่า หรือมันจะเป็นอย่างที่เพื่อนมันบอกมาจริงๆ คุณข้าวคิดวกไปวนมาเกี่ยวกับเพื่อนของแม่ทั้งสองคนก่อนที่จะนึกขึ้นมาได้ว่าป้าพร แกประกอบอาชีพที่ต้องทำงานร่วมกับชาวต่างชาติซึ่งเป็นคนของประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ และเท่าที่คุณข้าวเคยได้ยินมาจากป้าพร คือคนจากประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้จะมีความเชื่อเรื่องผีนัดและเท่าที่เธอทราบมาผีนัดจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสิบเจ็ดตนและจะเป็นวิญญาณของคนที่ตายโหงทั้งนั้น ก่อนที่คุณข้าวกับเพื่อนจะลงความเห็นกันว่า คนที่ร่วมงานกับป้าพรเนี่ยน่าจะเป็นคนส่งผีที่เป็นเจ้าของเสียงฝีเท้าตามป้าพรมา หลังจากวางสายกับเพื่อนไปคุณข้าวก็ชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะนำเรื่องดังกล่าวที่คุยกับเพื่อนไปเล่าให้แม่ฟัง แล้วก็ได้ทราบจากแม่ในภายหลัง ว่าแม่เอาเรื่องของคุณข้าวไปคุยกับป้าพรต่อ ซึ่งป้าพรแกก็ยอมรับนะครับ ว่าคนที่ตัวเองเคยร่วมงานด้วยเนี่ยมีคนที่มีปัญหากันเรื่องผลประโยชน์ทางการเงินแต่ตัวป้าพรก็ไม่คิดว่าเขาจะถึงขั้นส่งผีหรืออะไรทำนองนี้ตามแกมา โดยความที่ตอนนั้นป้าพรกับป้าน้อยต้องรีบออกเดินทางจึงไม่ได้จัดการใดๆเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเรื่องราวในคืนนั้นก็ผ่านพ้นไป ซึ่งครอบครัวของคุณข้าวก็ยังคงอาศัยกันอยู่ที่บ้านตามปกติ โดยบ้านของเธอจะมีลักษณะเป็นตึกแถวที่ชั้นล่างจะสามารถจอดรถได้ส่วนชั้นบนก็จะใช้เป็นที่พักอาศัยของคนภายในบ้าน จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งที่คุณแม่ไม่อยู่บ้าน ส่วนคุณพ่อท่านก็เข้านอนไปตั้งแต่หัวค่ำ พอตกดึกคุณข้าวที่ยังนอนไม่หลับจึงนอนไถมือถือดูทีวีอยู่ที่ชั้นล่าง แล้วจู่ๆเธอก็ได้กลิ่นคล้ายกับน้ำอบลอยมาเตะจมูก บทสนทนาที่คุณข้าวคุยกับเพื่อนในวันนั้นผุดขึ้นมาในหัวทันที ว่ามีผีนัดตามเพื่อนของแม่มาคุณข้าวจึงตัดสินใจปิดทีวีแล้วรีบขึ้นไปเข้านอน ซึ่งเหตุการณ์ในคืนนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ จนกระทั่งในวันต่อมาเหตุการณ์แปลกๆมันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้ง โดยความที่บ้านของเธอเป็นตึกแถวและตึกแถวที่อยู่ถัดออกไปไม่กี่หลังก็จะเป็นบ้านของคุณย่าซึ่งในเย็นวันนั้นหลังจากที่แม่ของเธอกลับเข้ามาบ้าน พอคุณข้าวเข้าไปถามเรื่องผีนัด คุณแม่ก็ตอบปัดๆกลับไปด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทางว่ามันคงจะไม่มีอะไรหรอกถ้ามีผีนัดจริงๆมันก็คงจะตามป้าพรไปนู่น และจากคำพูดของคุณแม่ก็เหมือนจะพูดทีเล่นทีจริงก่อนที่แม่จะชวนคุณข้าวไปเล่นกับหลานด้วยกัน นั่นก็คือลูกของน้าที่อยู่บ้านเดียวกันกับคุณยาย พอสองแม่ลูกเดินไปถึงที่บ้านคุณยายแม่ก็เข้าไปอุ้มหลานตามปกติ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือหลังจากที่แม่เข้าไปอุ้มหลานจู่ๆเด็กน้อยมันก็ร้องห่มร้องไห้งอแง ทั้งๆที่ปกติหลานจะชอบให้คุณแม่อุ้มมากๆในตอนนั้นหลานน้อยก็ร้องงอแงออกมาไม่หยุด จนคุณยายและน้าสาวคิดว่าหลานอาจจะไม่สบาย แม่จึงบอกให้ทั้งน้ายายแล้วก็หลานกลับมาที่บ้านของตนเองเพื่อที่จะเอารถพาหลานไปหาหมอ แต่ทันทีที่แม่เดินเข้ามาภายในบ้านในช่วงพลบค่ำ สิ่งแรกที่ทุกคนเห็นดันเป็นควันที่ฟุ้งกระจายอยู่ภายในบ้านและต้นสายปลายเหตุของควันดังกล่าวก็มาจากหม้อที่คุณแม่ต้มน้ำทิ้งเอาไว้แล้วลืมปิดแก๊สจนน้ำในหม้อมันแห้ง คุณแม่ที่เพิ่งมานึกออกว่าตัวเองต้มน้ำเอาไว้ก็รีบวิ่งเข้าไปยังห้องครัวที่อยู่หลังบ้านส่วนคุณข้าวก็รีบเข้าไปช่วยแม่จัดการปัญหาดังกล่าวทันทีและถ้าหากพวกเธอมาช้ากว่านี้ไฟมันอาจจะไหม้บ้านไปแล้วทั้งหลังก็ได้แถมวันนั้นคุณพ่อท่านก็ยังไม่กลับมาบ้านจากที่ทำงานอีกด้วย แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือหลังจากที่คุณแม่เข้าไปปิดแก๊สจู่ๆหลานตัวน้อยก็หยุดร้องไห้เสียซะดื้อๆและไม่มีอาการใดๆที่บ่งชี้ว่าหลานจะไม่สบายเลยสักนิด ราวกับว่าหลานน้อยร้องเตือนให้คุณแม่กลับมาบ้านยังไงอย่างนั้นไม่มีผิด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้คุณแม่พูดกับคุณข้าวว่าที่บ้านของเรารวมถึงตึกแถวแถวนี้คงจะมีเจ้าที่คอยปกปักรักษาอยู่ซึ่งในคืนนั้นคุณข้าวก็รีบเข้านอนเร็วกว่าทุกวัน เนื่องจากพรุ่งนี้เธอมีเรียนที่มหาลัย จนกระทั่งในเช้าตรู่ของวันต่อมาคุณข้าวก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเรียกของแม่ พอมองดูนาฬิกาก็เห็นว่ามันยังเป็นเช้ามืดอยู่แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ลุกขึ้นมาจากเตียงด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อยก่อนที่จะเดินลงจากบันไดไปที่ชั้นล่างพร้อมกับบ่นงึมงำอยู่คนเดียวด้วยคำพูดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เมื่อเดินลงมาถึงชั้นหนึ่งของตัวตึก คุณข้าวก็รู้สึกว่ามีสายตาของใครสักคนจับจ้องอยู่และสายตาคู่นั้นก็สะท้อนออกมาจากข้างในรถที่จอดอยู่ชั้นล่างแต่ด้วยความที่ในตอนนั้นบ้านชั้นล่างมันยังมืดอยู่เนื่องจากยังไม่มีใครมาเปิดไฟ คุณข้าวจึงพยายามเพ่งมองเข้าไปในรถของแม่ฝั่งคนขับ ว่าใครกันที่กำลังนั่งอยู่ภายในรถ เพราะอาจจะเป็นคุณพ่อที่มานั่งรออยู่ก็เป็นได้ แต่ยิ่งเธอเพ่งมองเข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เห็นชัดว่าสิ่งที่อยู่ภายในรถนั่นไม่ใช่คุณพ่อแต่กลับเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ดูยังไงก็ไม่มีทางเป็นแม่ของเธอไปได้ รูปร่างลักษณะของผู้หญิงที่นั่งอยู่ภายในรถ คล้ายกับว่าเธอจะไว้ผมยาวดวงตาของเธอปูดโปนและมีรอยช้ำที่ขมับขวาแต่สิ่งที่สยองไปมากกว่านั้นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นกำลังนั่งฉีกยิ้มให้เธอจากข้างในรถ แล้วรอยยิ้มที่เห็นก็ดูสยองจนอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ คุณข้าวส่งเสียงกรี๊ดออกมาจนดังลั่นบ้าน และพูดได้เลยว่าในชีวิตนี้เธอเพิ่งจะรู้ในวันนั้นนั่นแหละครับว่าคนที่โดนผีหลอกมันเป็นแบบนี้นี่เอง และหลังจากที่คุณข้าวร้องออกไปสุดเสียงทั้งคุณแม่และคุณพ่อก็เดินลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงเล่าสิ่งที่เห็นให้พ่อกับแม่ฟังพร้อมกับจ้องมองไปยังจุดเดิมภายในรถตลอดเวลาที่เล่าแต่ข้างในนั้นมันก็ไม่มีสิ่งพิศวงรออยู่อีกแล้ว พอคุณพ่อรับฟังเรื่องราวทั้งหมดจบ ท่านก็พยายามปลอบใจลูกสาวนะครับว่ามันคงจะไม่มีอะไรหรอกสงสัยลูกจะตื่นเช้าไปหน่อยเลยตาฝาดไปเอง หลังจากเหตุการณ์ในเช้ามืดวันนั้นคุณข้าวก็รู้สึกว่าตัวเองชอบมองเห็นอะไรแปลกๆเพราะในสัปดาห์หลังจากเกิดเหตุทั้งสัปดาห์ไม่ว่าจะออกไปซื้อของหรือไปมหาวิทยาลัย เธอก็มักจะเห็นเงาดำที่หางตาตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยๆ พอนำเรื่องนี้ไปบอกกับคุณแม่ปุ๊บ ท่านก็เกิดความคิดที่อยากจะให้หมอดูคนหนึ่งท่านมาดูดวงให้ที่บ้าน ก่อนที่แม่จะโทรไปติดต่อนัดคิววันเวลากับหมอคนนั้น พอถึงวันที่นัดหมายเอาไว้อยู่ดีๆแม่หมอก็โทรเข้ามาแจ้งคุณแม่ว่า หมอไม่สามารถเดินทางไปดูดวงที่บ้านให้พวกเธอได้เนื่องจากมีบางอย่างไม่ยอมให้แม่หมอเข้าไปทำพิธีในบ้าน ด้วยเหตุนี้แม่หมอจะโอนเงินมัดจำทั้งหมดคืนให้ คุณแม่ของคุณข้าวจึงถามไปว่าถ้าอย่างนั้นฉันขอเข้าไปดูดวงที่สำนักของแม่หมอแทนได้ไหม เมื่อเดินทางไปถึงที่สำนักแม่หมอก็พูดกับคุณข้าวและแม่ในเชิงอธิบายว่าคนภายในครอบครัวของพวกเธอเป็นยังไงและมีอะไรที่ควรต้องระวัง ตามตำราโหราศาสตร์ที่เห็นได้ทั่วไปตามสำนักหมอดู แต่แม่หมอบอกว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่แกดูให้ไม่ได้นั่นก็คือวิญญาณบางอย่างที่อาศัยอยู่ภายในบ้านของพวกเธอที่แม่หมอแกดูไม่ออกว่าเขาต้องการอะไรทำไมถึงได้มาสิงสถิตอยู่ที่นี่กันแน่ พอกลับมาจากการดูดวงที่สำนักของแม่หมอคุณข้าวก็นั่งปรึกษากันกับคุณแม่นะครับว่าวิญญาณที่แม่หมอกล่าวถึงมันคืออะไรกันจะให้คิดว่าเป็นเจ้าที่ก็ไม่น่าจะใช่ จนกระทั่งในช่วงเย็นของวันเดียวกันนั้นที่คุณข้าวขึ้นไปตากผ้าอยู่ข้างบนดาดฟ้าสายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเข้ากับกลุ่มควันปริศนาที่ลอยบางๆอยู่เหนือศาลพระภูมิบนดาดฟ้าแต่ตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ หลังจากวันนั้นเพียงไม่กี่วัน แม่ก็มาเล่าให้ฟังว่าน้าสาวที่อาศัยอยู่ตึกแถวเดียวกันก็เคยเห็นสิ่งแปลกๆแบบที่คุณข้าวเห็นโดยคุณข้าวบอกว่ากลุ่มควันดังกล่าวมันจะเกิดขึ้นมาแล้วหายไปเองโดยใช้เวลาไม่นาน และมีบางครั้งตอนที่เธอเห็นควันแปลกๆนั่นเธอก็พยายามที่จะลงไปเรียกให้คุณพ่อขึ้นมาดูแต่ก็ไม่รู้ว่ามันกลัวคุณพ่อหรือว่าเป็นเพราะอะไร เนื่องจากทุกครั้งที่เรียกพ่อขึ้นมาท่านก็จะคลาดกับกลุ่มควันดังกล่าวตลอด คุณข้าวเริ่มตั้งข้อสังเกตว่าพ่อมีของดีอะไรติดตัวหรือเปล่าพอนำเรื่องนี้ไปสอบถามกับคุณแม่จึงได้รู้ว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อท่านเคยเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในทางภาคเหนือของประเทศไทย เพื่อไปหาของมาบูชาตามความชอบของคุณพ่อแถมวัดดังกล่าวยังเป็นวัดที่พ่อเคยไปบวชเป็นลูกศิษย์อีกด้วยคุณแม่จึงคิดว่าพ่อคงจะมีครูบาอาจารย์ติดตัวทำให้ไม่สามารถมองเห็นกลุ่มควันดังกล่าวที่ว่า รวมไปถึงวิญญาณหรือสิ่งแปลกๆที่คนภายในบ้านเห็น จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งที่เพื่อนของคุณข้าวมาส่งที่บ้านหลังจากทำกิจกรรมที่มหาลัยเสร็จ โดยวันนั้นเธอกลับมาถึงบ้านดึกด้วยอาการป่วยเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มก้าวขาขึ้นบันไดไปบนชั้นสองของบ้าน แล้วหางตาก็เห็นว่ามีผู้หญิงผมยาวปริศนาคนเดิมกับที่เธอเคยเห็นในเช้ามืดวันนั้นกำลังเดินขึ้นบันไดตามคุณข้าวมาจากทางด้านหลัง คุณข้าวพยายามข่มใจและแสร้งทำเป็นไม่เห็นก่อนที่เธอจะรีบสาวเท้าเดินเข้าห้องนอนของตัวเองอย่างไม่สนใจ พอเข้าไปภายในห้องได้เธอก็อาบน้ำกินยาแล้วเข้านอน จนในตอนที่คุณข้าวปิดไฟทุกดวงภายในห้อง จังหวะที่เธอกำลังจะข่มตาหลับเธอกลับเหลือบไปเห็นเงาดำๆคล้ายกับผีผู้หญิงที่เดินตามเธอมา กำลังยืนจ้องมองเธออยู่ที่ปลายเตียงฝั่งซ้ายซึ่งคราวนี้คุณข้าวเธอก็แข็งใจข่มตานอนต่อนะครับ และหลับไปทั้งๆที่ยังรู้สึกว่ามีคนยืนจ้องอยู่ทั้งอย่างนั้น ในเช้าวันรุ่งขึ้น คุณข้าวก็นำเรื่องเมื่อคืนไปบ่นให้คุณแม่ฟัง ด้วยอาการของคนที่ไม่สบายและทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งในคราวนี้คุณแม่ก็ไม่ยอมนิ่งนอนใจนะครับ รีบบอกให้เธอไปเตรียมข้าวเตรียมของ และพากันออกเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ในเช้าวันนั้นเลย เพื่อไปหาพ่อครูสมพรให้ท่านทำพิธีให้ ซึ่งหลังจากที่ไปถึงพ่อครูท่านก็ได้ทำพิธีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าพิธีปิดตาที่สามและท่านก็ทำให้ทั้งคุณข้าวและคุณแม่ ก่อนที่ท่านจะมอบวัตถุบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายกับตลับ แล้วกำชับให้พวกเธอนำสิ่งนั้นไปวางไว้ในบ้านชั้นแรก พอกลับมาถึงบ้านแม่ลูกทั้งสองคนก็ทำตามที่พ่อครูท่านบอก แต่คุณข้าวก็ยังพบเจอวิญญาณของผู้หญิงปริศนาในบ้านบางคราว ซึ่งมันก็ไม่ได้ออกมาให้เห็นชัดเจนเหมือนกับครั้งก่อนๆ จนกระทั่งเวลาผ่านไปคุณแม่ก็นำเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่ภายในบ้านของตนเอง ไปเล่าให้ป้าพรผู้เป็นเพื่อนฟัง ป้าแกก็เลยบอกว่าวันที่ไปค้างคืนที่บ้านเนี่ย ป้าแกกำลังจะเดินทางไปแก้ของเรื่องที่มีวิญญาณตาม แต่ป้าพรก็คาดไม่ถึงว่าวิญญาณตนนั้นจะอยู่ที่บ้านของคุณข้าวต่อ คุณแม่สันนิษฐานว่าการที่วิญญาณตนนั้นอยู่ได้แค่ชั้นหนึ่ง เนื่องจากชั้นสองของตัวบ้านมีหิ้งพระและของบูชาเต็มไปหมด จึงทำให้วิญญาณตนนั้นทำได้แค่เพียงวนเวียนอยู่ที่ชั้นล่าง แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือวันที่คุณข้าวป่วย เธอดันเห็นวิญญาณตนนั้นตามขึ้นมาหลอกเธอภายในห้องนอน หรือมันอาจจะเป็นเพราะตอนนั้นเธอร่างกายอ่อนแอ จึงพลอยทำให้จิตใจของเธออ่อนตามไปด้วย มันเลยเปิดช่องให้ผีตนนั้นขึ้นมาได้ แต่ก็ยังดีที่หลังจากนำตลับของพ่อครูมาวาง เมื่อเวลาผ่านไปทุกๆอย่างภายในบ้านมันก็เริ่มดีขึ้น คุณข้าวบอกว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เธอและครอบครัวได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ท่านจึงพาเข้าไปไหว้พ่อครูสมพร และในวันนั้นท่านก็ได้บอกกับเธอและแม่ว่า ทั้งคู่ยังต้องพบเจอสิ่งแปลกๆรวมไปถึงมองเห็นวิญญาณอยู่บ้าง เพราะการทำพิธีปิดตาที่สามครั้งก่อนมันยังไม่ได้ผลทั้งหมด และคนอย่างคุณข้าวและคุณแม่เนี่ยจะถูกลิขิตให้เกิดมาเพื่อช่วยเหลือวิญญาณบางดวง แต่ทางพ่อครูก็เข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ทุกคน ที่เกิดมาแล้วปรารถนาจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ พ่อครูท่านจึงทำพิธีปิดตาที่สามให้อีกครั้ง ในตอนนั้นแม่ก็ถือโอกาสถามเรื่องวิญญาณปริศนาที่อยู่ภายในบ้าน ว่ามันยังหลงเหลืออยู่ที่บ้านอีกไหม พ่อครูท่านจึงบอกว่าวิญญาณไม่ดีพวกนั้น เมื่อถึงเวลาที่สู้กับความดีไม่ไหว มันก็จะแพ้พ่ายแล้วกลับไปตามทางที่มันเคยมา ใครที่เป็นผู้ริเริ่มเลี้ยงมัน มันก็จะกลับไปกลืนกินคนเหล่านั้นเอง เป็นเช่นนี้เวียนว่ายไปตามวัฏจักรของกรรม หลังกลับมาจากเชียงใหม่ในครั้งนี้ คุณข้าวบอกว่าเธอรู้สึกโล่งใจมากๆ แถมบ้านยังดูโล่งหูโล่งตาเหมือนในอดีต ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้แม่กับพ่อจะเคยปรึกษากัน ว่าควรจะขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นดีไหม แต่คุณแม่ท่านก็ค้านไปเสียยกใหญ่ เพราะแม่อยากอยู่ดูแลคุณยายใกล้ๆเหมือนกับที่เคยเป็น แต่แล้วประโยคของพ่อครูก็ทำให้พ่อกับแม่ตัดสินใจที่จะอยู่บ้านหลังเก่ากันต่อ ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณข้าวจบ ส่วนตัวผมเองก็มองว่าวิญญาณของผู้หญิงที่คุณข้าวเห็น มีความเป็นไปได้สูงที่จะมาจากป้าพร แต่ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่ เมื่อป้าพรแกเดินทางไปแก้เรื่องวิญญาณตามติดแกมา วิญญาณดวงนั้นจึงอาจจะเลิกตามแล้วมาอยู่ที่บ้านของคุณข้าวแทน ส่วนเรื่องของผีนัดที่ผมไปหาอ่านข้อมูลตามอินเทอร์เน็ตเนี่ย เท่าที่เห็นคือข้อมูลมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากพวกผีที่คนเลี้ยงเอาไว้ตามความเชื่อของไทย เพราะผีนัดเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจของชาวเมียนมา และไม่ใช่ผีที่เลี้ยงเอาไว้เพื่อปล่อยไปทำร้ายคนอื่น ดังนั้นหากใครที่พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับผีนัดละก็ ลองแชร์ข้อมูลของท่านเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับ ว่าความเชื่อดังกล่าวมันมีความจริงเท็จประการใด ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ